คุณกำลังฟัง KAIIDEA Podcast สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องขายไอเดียพอดแคสต์ค่ะ ขายไอเดียเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่ากฎแรงดึงดูดกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ แล้วไอ้เจ้ากฎแรงดึงดูดเนี่ยค่ะ มันคืออะไร ทำไมไลฟ์โค้ชหรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยต่างพูดถึงกันอย่างมากมายกับคำว่ากฎแรงดึงดูด ด้วยความที่ขายขายไอเดียเองอะค่ะ ก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันคืออะไร ก็เลยไปหาหนังสือมาอ่านค่ะ ก็ได้ไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่า The Secret เขียนโดยคุณลอนดาเบิร์นค่ะ ภายในหนังสือเล่มนี้นะคะ ความน่าสนใจเนี่ยมันก็มีตรงที่ว่าเขาทำเป็นภาพยนตร์ด้วย เขาได้นำเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ไปทำเป็นภาพยนตร์ แต่ว่าขายเดียก็ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเก่ามากแล้วค่ะ เนื้อหาในปกหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็เขียนบอกว่า ความลับที่ยิ่งใหญ่อยู่ในมือคุณแล้ว ความลับนี้ถูกส่งผ่านสืบทอดมาเป็นเวลาช้านาน เป็นที่ปรารถนาอย่างมาก เป็นความลับที่ถูกปกปิดซ่อนเร้น ตกหล่นสูญหาย เป็นที่ฉกฉวยช่วงชิงและซื้อหาด้วยเงินก้อนใหญ่ ความลับซึ่งมีอายุเก่าแก่หลายทศวรรษนี้รู้กันอย่างเฉพาะในหมู่บุคคลผู้โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์เพียงบางราย แหมฟังดูแล้วก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่าไอ้ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้คนประสบความสำเร็จเนี่ยมันคืออะไร เมื่อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้ไปในแต่ละหน้าและได้ร่วงรู้ถึงความลับสำคัญนี้ คุณจะเรียนรู้วิธีการที่จะได้มีได้เป็น และได้ทำทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณจะได้รู้จักกับตัวเองอย่างแท้จริง และจะได้รู้ว่าสิ่งล้ำค่าแท้จริงที่รอคุณอยู่ข้างหน้าคืออะไร เรามาฟังเนื้อหาหลักๆในหนังสือเล่มนี้กันดีกว่าค่ะ ใน The Secret คือในหนังสือเล่มเนี้ยเขาเปรียบตัวเราเหมือนกับแม่เหล็ก เพราะว่าแม่เหล็กมันจะดึงสิ่งต่างๆเข้ามาใช่ไหมคะ มันก็เชื่อมโยงกับกฎของแรงดึงดูด เขาบอกว่าไม่ว่าเราอ่ะจะทำอะไรก็ตาม เราทุกคนต่างมีกฎแห่งการดึงดูด มันคือเรื่องจริงที่ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราอะค่ะ เราเองเป็นคนดึงดูดเข้ามา คิดอะไรก็ได้อย่างนั้น จากทั้งที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ คุณผู้ฟังลองสังเกต ตัวเองดูก็ได้ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอ่ะ เราอ่ะเป็นคนดึงสิ่งนั้นเข้ามาหรือเปล่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องคิดแต่เรื่องดีๆ เพราะว่าสิ่งดีๆจะได้เข้ามาหาเราค่ะ ไข่เดียคิดว่าการควบคุมความคิดของตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะ การที่เราจะคิดอะไรให้มันเป็นเรื่องดีๆคิดบวกเนี่ย มันต้องฝ่าผ่านการฝึกความคิดภายในจิตใจภายในจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาเปรียบเทียบว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยค่ะ มันเป็นกฎของธรรมชาติเลย มันเหมือนกับกฎของแรงโน้มถ่วง คือสามารถพิสูจน์ได้ขนาดนั้นเลย อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นเพราะเราคิดถึงมันอยู่ตลอดเวลา คุณผู้ฟังถ้าคิดถึงอะไรอยู่ตลอดเวลาสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ฟังค่ะ ไม่เชื่อลองไปนั่งคิดดู ถ้าเรารู้สึกแย่ เราก็จะดึงสิ่งแย่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ถ้าเรารู้สึกดี เราก็จะดึงพลังงานสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราเช่นกัน สรุปคือ คุณต้องมีสติอยู่กับความคิดว่าต้องการคิดอะไร ตัวเราคิดอะไรอยู่ จริงๆไข่เดียมองว่าความคิดนะคะ มันคือตัวแปรของความสำเร็จ มาฟังตัวอย่างสักตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้กันดีกว่าค่ะ โดยคุณบ๊อบนะคะ พรอกเตอร์ เขาบอกว่าคุณจะดึงดูดทุกอย่างที่เรียกหา ถ้าอยากได้เงิน คุณก็จะดึงดูดเงิน หากว่าคุณต้องการผู้คน คุณก็จะดึงดูดผู้คน หากต้องการหนังสือเล่มไหน คุณก็จะดึงดูดหนังสือเล่มนั้น ขอเพียงคุณเพ่งความสนใจไปยังสิ่งที่ดึงดูดใจคุณ เพราะเมื่อคุณนึกภาพของสิ่งที่คุณต้องการอยู่เรื่อยๆ คุณก็จะดึงดูดเข้าไปหาสิ่งนั้น และสิ่งนั้นก็จะถูกดึงดูดเข้าหาคุณ ทว่าสิ่งใดๆจะปรากฏเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ โดยคุณและผ่านคุณเท่านั้น มันเป็นเช่นนั้นตามกฎ จำไว้ว่าคุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัว เมื่อคุณรู้แน่ว่าต้องการอะไร คุณก็จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ในขณะเดียวกัน สิ่งนั้นที่คุณต้องการก็จะดึงดูดคุณเข้าหามันด้วย ยิ่งคุณฝึกฝนและเริ่มมองเห็นว่ากฎแห่งการดึงดูดนำพาสิ่งต่างๆมาให้คุณได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งกลายเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น เพราะคุณจะยิ่งเติมพลังแห่งศรัทธา ความเชื่อ และความรู้ชัดเข้าไป หลังจากที่ฟังเรื่องของกฎของแรงดึงดูดใช่ไหมคะ แม่ฟังดูมันเหมือนจะทำได้ง่ายๆใช่ไหมคะ อ่า ขายเดียคิดว่ากฎของแรงดึงดูดเนี่ยค่ะ มันมาจาก การสั่งจิตใจ การจินตนาการสิ่งที่เราสนใจ การ จดจ่อกับอะไรก็ตามที่เราต้องการในชีวิต การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อะค่ะ มันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะนำกฎของแรงดึงดูดไปใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จค่ะเนี่ยก็คิดว่า ก็เป็นเนื้อหาเป็นสาระที่น่าสนใจพอสมควรค่ะ เพราะว่าเราก็จะต้องเริ่มจากความคิด หลังจากที่เราคิดแล้วมันจะต้องผ่านกระบวนการไปสู่ความเชื่อ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราอยากทำอะค่ะ เราต้องมีความเชื่อแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ และสิ่งนั้นอะมันก็จะบังเกิดเกิดขึ้นกับเรา แต่เราก็ต้องมีความอดทนและความพยายามในการรอนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งคิดว่าจะรวย แค่คิดเฉยๆ มันก็คงไม่รวยใช่ไหมคะ มันก็ต้องเกิด อ่า มันก็ต้องมีการลงมือทำ มันต้องเกิด action ใช่ไหมคะ แต่ ไข่เดียก็ยังมีความเชื่อนะคะว่ากฎของแรงดึงดูดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง เพราะว่าขายเดียรู้สึกว่าเวลาที่ขายเดียสนใจเรื่องอะไร สนใจมากๆแบบชอบมากๆ หรือว่าอยู่กับสิ่งนั้นนานๆค่ะ เวลาที่ขายเดียไปไหนหรือทำอะไรอ่ะ มันก็เหมือนจะดึงเรื่องนั้นเข้ามาหาตัวเอง ซึ่งขายเดียรู้สึกว่า เออ มันก็คงเป็นเรื่องจริงที่ คนเราอ่ะมีพลังงานอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกับว่าจักรวาลรับรู้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ พอดีว่าขายเดียเองอะค่ะ เป็นคนที่สนใจเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แล้วทีนี้เวลาที่ขายเดียได้เดินทางไปต่างประเทศอย่างไปอังกฤษหรือว่าไปอเมริกาเงี้ยค่ะ เวลาขายเดียเจอเพื่อนหรือว่าเจอใครที่รู้จัก ส่วนมากเขาก็จะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ แล้วทำให้ขายเดียค่ะ มีโอกาสได้ไปดูบ้านเช่า ห้องเช่า คอนโด ในต่างประเทศ ซึ่งขายเดียก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆค่ะ ถ้าว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะ พัฒนาตนเองหรือว่าต้องการที่จะดึงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ก็ลองเริ่มจากการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนความคิด แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิด ถ้าคุณคิดดีคุณก็จะได้สิ่งดีๆ ถ้าคุณคิดเรื่องแย่ๆคุณก็จะได้สิ่งแย่ๆ เพราะฉะนั้นเรามาคิดแต่เรื่องดีๆกันดีกว่าค่ะ แล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ